สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BFGameD นะคะ วันนี้อยู่กับ Ruby อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา set up OBS ในปี 2025 set up กันยังไงนะคะ ถ้าใครเป็นมือใหม่สามารถดูคลิปนี้ แล้วก็ set up ได้เลยง่ายๆ ไม่ยาก อันดับแรกนะคะ เราก็ไปดาวน์โหลด OBS กันก่อนนะคะ ตัวเนี้ยนะคะพิมพ์ OBS ก็ได้นะ OBS นะมันจะขึ้นมาว่า OBS ดาวน์โหลดนะคะตอนนี้เราก็เลือกมาเลย ทีนี้มันจะมีให้เลือกแพลตฟอร์มใช่ไหมว่าจะเป็น Windows เป็น Apple นะคะ เป็น Mac หรือว่าเป็นฝั่งที่เป็น Linux เป็น Windows นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ install ได้เลยนะคะ พอกดดาวน์โหลดปุ๊บ ฝั่งขวาตัวนี้จะมี question mark ตัวนี้มันกำลังโหลดอยู่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะติดตั้งนะคะ ติดตั้ง OBS คลิกขวาแล้วก็ run as admin ได้เลย โอเค กด next ได้เลยนะคะ กด next แล้วก็ next อีกทีนึงนะคะ อันนี้บอกว่าจะติดตั้งปลายทางตัวนี้ไปไว้ที่ไหนนะคะ อันนี้อยู่ไดรฟ์ C เนาะ แล้วก็ install ไปเลย อันนี้ไม่ต้องเลือกก็ได้นะคะ ไปค่า default เลย แล้วก็ปล่อยให้ OBS ติดตั้งนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งค่ากัน อ่ะหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อแรกเป็น stream บันทึกหน้าจอนะคะ หัวข้อที่ 2 เป็นบันทึกหน้าจอไม่มีการ stream นะคะ แล้วก็หัวข้อที่ 3 นะคะ จะมีแค่ใช้กล้องอย่างเดียวนะคะอ่ะโอเค ตอนนี้เราจะตั้งค่าทั้งบันทึกหน้าจอแล้วก็ stream ด้วย เราจะเลือกหัวข้อแรกนะคะ แล้วก็กด next ได้เลยนะคะ หน้าจอเราปัจจุบันเป็นหน้าจอแบบไหนนะคะ เป็น Full HD นะคะ อันเนี้ยเป็นเลือก Full HD แล้วก็ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ 30 60 นะคะ อันนี้เลือกทั้งคู่ หรือว่าอันเนี้ยลารูบี้จะตั้งไป 60 นะคะ สามารถตั้งแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กด next ได้เลยนะคะ อันนี้แพลตฟอร์มนะคะที่เราจะทำการ live stream นะคะ หรือจะทำการ connect เชื่อมต่อ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้รูบี้จะเลือกเป็น YouTube แล้วกันเนาะ เพื่อนๆสามารถเลือกแพลตฟอร์มไหนก็ได้นะคะ ที่จะทำการ connect ทีนี้เราก็กด connect account ไว้เลยนะคะ ถ้าเรามี account นะคะ แล้วก็ใส่หัวข้อของเราได้เลยนะคะ account OBS เราเสร็จแล้วก็กด continue นะคะ OBS เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดหน้าจอนี้ได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะ หน้าจอ OBS ในตัวโปรแกรมตัวนี้ก็พร้อมสำหรับการ connect เรียบร้อยแล้ว กด next ได้เลยนะคะ กด next ได้เลย ทีนี้มันกำลังจะทำการ config นะคะ ค่าพวก bandwidth ต่างๆ อันเนี้ยเราก็จะต้องล็อกอินหน้าจอเพื่อจะให้ขึ้นในส่วนของ YouTube ที่เป็น Control ฝั่งที่เป็นตัว Manage บน YouTube บน OBS อีกทีหนึ่งนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราติดตั้ง OBS แล้วก็เชื่อมต่อกับ YouTube เรียบร้อยแล้วทีนี้หลังจากนี้เราจะมาตั้งค่าในส่วนของ OBS กันนะคะ ไปที่หัวข้อเมนูของ Setting ตัวเมนูแรกนะคะ หัวข้อแรกก็จะเป็น General เป็นตั้งค่าเรื่องภาษานะคะ เลือกการอัปเดตอะไรตัวเนี้ย อันนี้ไม่ต้องปรับแก้อะไรนะคะ อันนี้ปล่อยไปนะคะ มาที่หัวข้อที่2นะคะ เป็นการเลือกธีม ตัวนี้ Ruby ก็จะเลือกเป็น Yami นะคะ เป็น default ตัวนี้แหละ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเป็นธีมไหนนะคะ ถัดมานะคะเป็น Stream เริ่มสำคัญขึ้นมาแล้ว Stream ที่เราเชื่อมต่อกัน เราไปที่หัวข้อ Output นะคะ หัวข้อถัดมาหัวข้อ Output ตอนนี้ Output Mode เป็น Simple อยู่นะคะ ตัวนี้ให้เราเลือกเป็น Mode Advanced นะคะ แล้วก็มันจะมีที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนอยู่ประมาณ 3 แท็บนะคะ แท็บ Streaming แท็บ Recording แล้วก็แท็บ Audio นะคะ แท็บ Streaming ก็คือแท็บการไลฟ์สดนั่นเองนะคะ Audio Track ให้เราเลือกเป็น Track 1 นะคะ Audio Encoder อันนี้ปล่อยเป็นค่า default ไว้เลยนะคะ แล้วก็หัวข้อถัดมานะคะ Video Encoder ถ้าใคร CPU แรงนะคะ ให้เลือกเป็น x264 x264 นี้จะใช้ CPU ประมวลผลอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าใคร CPU ไม่แรงนะคะ ให้เลือกเป็น H264 หรือเป็น HEVC นะคะ หรือ H265 ก็ได้ H265 นี้คือถ้าใครเป็น Max มันก็จะเป็น H265 นะคะ การ์ดจอ 1050 Ti นะคะ เป็น NVIDIA 1050 Ti ดังนั้นจะเลือกเป็น H264 ให้เลือกเป็นการ์ดจอประมวลผล ส่วน Rescale ตัวเนี้ย Full HD 1920 x 1080 ที่ถัดมา Encoder Setting นะคะ Constant Bitrate ก็คือการที่จะให้ bitrate คงที่เสมอ ส่วน variable bitrate ตัวเนี้ยมันจะเป็นให้ bitrate มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ อย่างเช่นถ้าภาพมีความละเอียดสูง bitrate ก็จะสูงขึ้นตามนะคะ แต่ว่าถ้าแนะนำจริงๆนะคะ ให้เลือกเป็น constant bitrate นะคะ มันจะเสถียรมากขึ้น ทีนี้ bitrate นะคะ bitrate ที่แนะนำนะคะ ถ้าสมมุติว่าในเป็น YouTube ให้เลือกเป็น 10,000 ก็ได้ หรือเป็น 12,000 ก็ได้นะคะ 9,000 ก็ได้เช่นกันนะคะแต่ว่าตัวเนี้ย Ruby จะเลือกเป็นที่ 10,000 เป็นตามค่า default ไว้เลย แล้วก็ส่วน keyframe ตัวนี้ให้เลือกเป็น2นะมาหัวข้อถัดมาหัวข้อ preset preset ถ้าเครื่องในระดับปานกลางนะคะ ซึ่ง Ruby จะเลือกเป็นใช้ P5 นะคะ แต่ถ้าใครเครื่องแรงก็ใช้ P6 หรือ P7 ได้ อันนี้แนะนำให้ลอง test ก่อนก่อนที่จะ live stream จริงๆ Tuning นะคะ เลือกเป็น High Quality นะคะ Multiple Mode Multiple Mode ให้เลือกเป็น Two Part แบบ Quarter Resolution นะคะ Quarter Resolution ตัวนี้มันก็จะทำงานประมวลผลวิเคราะห์ก่อน แล้วก็มาเข้ารหัสทีหลังนะคะ ส่วน Two Pass Full Resolution ตัวนี้มันจะประมวลผลวิเคราะห์หลายรอบ แล้วก็มาเข้ารหัสอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งทั้ง Single Pass แล้วก็ Two Pass แบบ Full Resolution ตัวนี้มันจะกิน CPU ค่อนข้างมากนะคะ จากที่ถ้าใช้ Two Pass แบบ Quarter Resolution CPU จะกินอยู่ประมาณสักราวๆ37%นะคะ อยู่ๆถึงประมาณสัก 40 นะคะ แต่ถ้าเป็น Single Pass หรือว่าเป็น Two Pass ตัวนี้มันจะอยู่ที่ 47 จนถึง 57 ส่วน Profile ตัวนี้เลือกเป็น High นะฮะ แล้วก็ส่วน B frame ตัวนี้ก็เลือกเป็น 2 นะคะ อันนี้ก็เลือกตั้งค่าเหมือนกันได้เลยนะคะ โอเค ถัดมานะคะ การบันทึกหน้าจอหรือ Recording นะคะ Recording ตัวนี้เราเลือกเป็น Standard นะคะ Recording Setting นะคะ Recording Path ตัวนี้เราจะเลือกไปบันทึกไว้ที่ไหนได้ดีนะคะ แล้วก็อันไหนเอ่ย อัดหน้าจอใช่ไหม แล้วก็ select folder ได้เลย มันก็จะอยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะ เราสามารถตั้งค่าไปไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราสามารถกำหนดไว้ได้นะคะ ส่วน recording format ก็คือสิ่งที่เราจะบันทึกไฟล์ไปนะคะ จะบันทึกเป็นประเภทไหนนะคะ อันนี้เลือกเป็น MP4 Video encoder นะคะ use stream encoder ตัวนี้ก็คือว่าเราจะใช้เหมือนกับ streaming ไหมนะคะ ถ้าใช้เราสามารถเลือกหัวข้อนี้ได้เลย หรือถ้าไม่นะคะ เราก็เลือกหัวข้ออื่นได้นะคะ หรือว่าเราจะเลือกแยกแบบนี้ก็ได้นะคะ ถัดมานะคะ audio encoder นะคะ อันนี้เราก็ปล่อยไว้เป็นค่ามาตรฐานไปนะคะ อันนี้ไม่ต้องแก้นะคะ ส่วน audio track นะคะ audio track 1 track 2 track 3 มันมีถึง track 6 นะคะ แนะนำว่าให้เราติ๊กทั้ง 6 track เพราะว่าอะไร ถ้าเดี๋ยวเราจะมีการ setting นะคะ track ที่ 1 ก็คือ track ที่รวมทั้งเสียงเกม เสียงไมค์ เสียงหน้าจอนะคะ เสียงที่เราทำกิจกรรมทุกๆอย่างนะคะ มันจะออกที่ track 1 ทั้งหมดนะคะ track 2 track 3 track 4 ตัว track 5 track 6 เราสามารถกำหนดแยกได้ว่า track 1 จะให้เป็นไมค์ track 2 จะให้เป็นเกม track 3 จะให้เป็น sound track 4 จะให้เป็น Discord track 5 จะให้เป็นเสียงเพลง track 6 อาจจะเป็นเสียงกิมมิคอะไรอย่างอื่น อันนี้ได้หมดเลยนะคะ ดังนั้น audio track ให้ติ๊กเลือกไว้ทั้งหมด ถ้าเรามี sound หลายหลายแหล่งนะคะ ตัว rescale นะคะ ถัดมาตัวเนี้ยปิดไปได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องใช้นะคะ โอเค custom ตัวนี้เราก็ปล่อยไว้ปกตินะคะ ไม่ต้องแก้อะไร ถัดมานะคะ encoder setting นะคะ rate control นะคะ ตัวนี้เลือกเป็น variable bitrate นะคะ variable bitrate ก็คือการบันทึกหน้าจอตัวนี้ bitrate มันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาให้เลือกนะคะ ตัวนี้เลือกเป็น 20,000 ได้เลยนะคะ ถ้าเราสมมุติว่ากำหนดในการบันทึกหน้าจอนะคะ ให้เลือกเป็น 20,000 ได้เลยนะคะ ส่วน Maximum bitrate ตัวเนี้ย0 level ตัวเนี้ย limit อันนี้ปล่อยไว้นะคะ ไม่ต้องทำอะไร อันนี้ตั้งค่าเป็น keyframe 2 ก็คือให้มันมีความเสถียรนะคะ แล้วก็ตัว preset ให้เลือกเป็น preset แบบ 7 หรือเป็น preset 6 ก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เราบันทึกหน้าจออย่างเดียวนะคะ tuning เป็น high quality นะคะ multiple mode to pass แบบ quarter resolution แล้วก็ profile เป็น high นะคะ B frame เป็น 2 อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กด apply ได้เลย ส่วนถัดมาคือ audio นะคะ audio ค่ามาตรฐานนะคะ หรือค่า default track 1 2 3 4 5 6 มันจะอยู่ที่ 160 ตอนนี้แนะนำใส่เป็นไว้ 320 นะคะ ทุกทุกทุก keyframe นะคะ replay buffer อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปล่อยไว้ ส่วนถัดมาก็คือส่วนที่เป็น audio audio ตัวนี้ตัว sample rate นะคะ อันนี้ 48 ก็ตัว channel ตัวนี้ให้เลือกเป็น 5.1 ไว้นะคะ ถัดมานะคะ global audio device ตัวนี้แนะนำให้ disable ไว้ทั้งหมดนะคะ disable ไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ถัดมานะคะวิดีโอ วิดีโอก็คือหน้าจอของเราที่เราใช้งานณปัจจุบันนะคะ จะเป็น Full HD 1920คูณ1080 นะคะ แล้วก็ keyframe เป็น 60 เรียบร้อยแล้วถัดมานะคะ hotkey นะคะ hotkey แล้วก็สามารถจะตั้งเป็น start stream ให้กดปุ่ม F9 ก็ได้นะคะ แล้วก็ stop stream ให้กดปุ่ม F10 แบบนี้ก็ได้นะคะ ได้เช่นกันนะคะ ได้ทั้ง 2 แบบ หรือว่าเราจะใช้การกดปุ่มที่หน้าจอ start แล้วก็ stop stream ก็ได้เช่นกัน โดยไม่ต้องกดปุ่มนะคะ ขึ้นอยู่กับการ config นะคะ อันนี้เดี๋ยวขอลบออกเนาะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะคะ หัวข้อสุดท้ายจะเป็นหัวข้อ Advanced นะคะ เราจะมีการตั้งค่าในส่วนของ Stream Delay อย่างเดียวนะคะ ในส่วนใหญ่ที่เราจะตั้งค่ากัน Stream Delay ก็คือการเผื่อว่าเวลาเราเล่นเกมเกี่ยวกับ FPS นะคะ หรือเกมยิงปืน หรือเกมอะไรที่ต้องใช้การวางกลยุทธ์นะคะ ซึ่งมีผลกับรูปเกม เราจะต้องมีการตั้ง Stream Delay ถ้าเรามีการตั้ง Stream Delay เราจะต้องมีติ๊กถูกตรงนี้นะคะ แล้วก็ Duration ตัวเนี้ยอยู่ประมาณสัก 200ถึง300 นะคะ ก็จะใช้ Memory อยู่ 387 เพราะมันจะต้องมีการ buffer ถ้าสมมติว่าเราตั้ง Stream Delay นะคะ เราเปิด Stream Delay ระยะเวลาตัวนี้มีผลกับการใช้ RAM นะคะ ยิ่งเราตั้ง duration time ตัวนี้นานมากแค่ไหนนะคะ การที่จะกิน RAM ก็จะมากขึ้นเท่านั้น คืออย่างน้อยก็ประมาณสัก 3-5 นาทีนะคะ แต่ถ้าเป็นการแข่ง 15-30 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับกฎในแต่ละเกม หัวข้อถัดมานะคะ automatically นะคะ reconnect ในการเชื่อมต่อ reconnect ของ OBS นะคะ นี้แนะนำให้ใช้ตั้งไว้ที่ 10 วินะคะ ส่วนด้านหลัง maximum นะคะ สูงสุด 25 วินะคะนะเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้แล้วก็กด apply แล้วก็โอเคได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เรา setting หลังจากที่เราไปตั้งค่า setting เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาเราจะต้องมีการตั้งค่าในส่วนของ scene แล้วก็ source แล้วก็การจัดการในส่วนของ audio นะคะ ด้านล่างจะมีคำว่า scene มี source มี audio mix นะคะ แล้วก็มี scene transition แล้วก็มีฝั่งที่เป็น control ทีนี้ฝั่งที่ไม่ได้ใช้นะคะ ที่จะเป็น scene transition ตัวนี้เป็นการให้ scene นั้นเป็นการ fade เข้า fade ออก หรือว่ามี cut ตัวนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้เป็น advanced นะคะ เราก็กดเอาเนี้ยเอาออกไปได้เลย ไปที่หัวข้อในส่วนของ dock นะคะ แล้วก็ไปเอาติ๊กถูกของ scene transition ออกนะคะ ให้เหลือเฉพาะที่เราจะต้องใช้งานจริงๆ หัวข้อแรกนะคะ scene เราไปสร้างอันนี้โปรแกรมสร้างให้1 scene นะคะ ทีนี้ scene ที่เราจะสร้างเราทำการกดบวก แล้วก็ดีมันตั้งค่าเป็น scene 2 scene 2 สมมุติว่าเราจะตั้งค่าเป็นอะไรก็ได้ เราสามารถตั้งชื่อขึ้นมาได้นะคะ ตั้งชื่อขึ้นมาได้ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะใช้ stream เกม Cabal นะคะ สมมุตินะคะ เราเดี๋ยวตั้งชื่อเป็น Live ละกันนะคะ Live Cabal ตั้งชื่อเป็น Live Cabal เรากดโอเคได้เลยนะคะเราก็จะได้1 scene แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ scene ตั้งต้นของเราของโปรแกรมนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็กดออกไปได้ หรือว่าเราเปลี่ยนชื่อเป็น scene อื่นได้นะคะ Live Cabal เราได้มา1 scene นะคะ หรือมองง่ายๆ1 scene นี่คือ 1 เกม ถ้าเรามีหลายเกมเราสามารถมีหลาย scene ได้ ในแต่ละ scene จะมีการตั้งค่าที่แตกต่างกันได้นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละเกม ถัดมาในส่วนของซอสเราสามารถกด add frame ได้เลยนะคะ add ส่วนของ audio audio ตัวนี้จะเป็นเสียงของเกมนะคะ audio input capture เป็นเสียงไมค์นะคะเสียงส่วน audio capture output capture อันนี้ก็จะเป็นเสียง sound ทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็นเสียงเกมก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้จะไม่สามารถแยกระบุรายเกมได้ ถัดมาเป็นเบราว์เซอร์ก็คือจะให้แสดงเฉพาะหน้าจอเบราว์เซอร์นะคะ อันนี้จะให้เป็นสี Display Capture นะคะ ก็คือแสดงหน้าจอทั้งหมด ส่วน game Capture ให้เลือกเฉพาะเกมนะคะ Image ก็คือการดึงรูปภาพมาใช้นะคะ Image Slide Show ก็คือสมมุติว่าเป็นภาพให้เลื่อนเป็นสไลด์นั่นเองนะคะ แล้วก็ Media Source ก็คือเป็นภาพวิดีโอที่จะให้เป็นแสดงในไลน์วิดีโอนะคะ โอเค ส่วนถัดมานะคะ ส่วนของ Source เราจะเลือกนะคะ ส่วนของเกมนะคะ เราก็จะเลือกเป็น Game Capture นะคะ Game Capture Create New ตัวนี้ให้เราเลือกเป็นตั้งชื่อได้เลยนะคะ หรือเราจะใช้ชื่อคำว่า Game Capture ก็ได้นะซึ่งตัวนี้ Ruby จะใช้คำว่า Cabal นะคะ อันนี้ตั้งชื่อเป็น Cabal เสร็จแล้วก็กดโอเคนะคะ ถัดมานะคะโหมดนะคะโหมดตัวนี้ให้เลือกเป็น Capture Specific Window ก็คือเลือกเฉพาะรายเกมนะคะ ตัวนี้แต่เนื่องจากว่าตัวนี้ยังไม่ได้เปิดเกมขึ้นมานะคะ เราจะต้องเปิดเกมขึ้นมาก่อน เปิดเกมขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไป ตั้งค่า OBS กันอีกทีหนึ่งนะคะ เราเลือกไปที่ Cabal นะคะ ที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้ แล้วเลือกเป็น Capture Specific Window นะคะ แล้วก็หัวข้อของ Windows ตัวนี้มันก็จะขึ้นเกม Cabal ที่เราเพิ่งเปิดมานะคะ ด้านล่างนะคะ หัวข้อที่เป็น Capture Cursor ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าในหน้าจอเกมเราต้องการให้โชว์ Cursor ด้วยนะคะ หรือโชว์เมาส์ให้เราติ๊กเลือกตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ โชว์เมาส์นะคะบนหน้าไลฟ์นะคะ ให้เอาติ๊กถูกออก นะคะ ตอนนี้ต้องการโชว์เมาส์นะคะ ให้ติ๊กถูกไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดโอเค ตอนนี้ถ้าเราเลือก Windows นะคะ แล้วก็เลือก Cabal นะคะ ก็จะขึ้นตัวเกมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะเพิ่มเสียงเข้าไปนะคะ กดที่บวกนะคะ เสร็จแล้วไปกดที่คำว่า Application Audio Capture ตัวนี้เลือกเป็นเสียงนะคะ หรือว่า Cabal Sound ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะให้เลือกอีกนะคะ ตัวที่เป็น Windows นะคะ เราเลือก Cabal นะคะ เพื่อจะดึงเสียงเกมขึ้นมา Windows Match ตั้งค่าเป็น Default ได้เลยนะคะ กดโอเค Audio Mix นะคะ จะมีเสียงของเกมขึ้นมาแล้ว ปรับเสียงของเกมได้นะคะ ให้เสียงนะคะไม่เกินไปขีดสีแดง แล้วก็ถัดมาเราจะต้องมีเสียงไมค์ เสียงไมค์ให้เรากดบวกนะคะ แล้วก็เลือกเป็น Audio Input Capture นะคะ เสียงไมค์เราตั้งเป็นไมค์ก็ได้นะคะ MIC แล้วกดโอเค Device ตรงนี้ก็คือเสียงไมค์ของเรา เพื่อนๆมีไมค์ก็มันจะขึ้นมา list ให้เลือก ตอนนี้ก็เลือกไมค์ได้เลยนะ ถัดมานะคะ ถ้าสมมติว่าเราลองเปิดเกมมาแล้วนะคะ เกมมันไม่ขึ้นไม่นะคะ เราสามารถที่จะสกรีนทั้งหน้าจอนะคะ ตอนนี้ Ruby เลือกเป็นสกรีนเฉพาะเกม Display เกมขึ้นมานะคะ หน้าจอ OBS ก็จะมีแค่เกม เวลาเราไลฟ์ก็จะเห็นตัวเกมขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราจะให้เห็นทั้งหน้าจอนะคะ เราสามารถเลือกหัวข้อที่เป็น Display Capture ได้นะคะ Display Capture นะคะ อันนี้ตั้งเป็น Display 1 นะคะ โอเค ตัวนี้จะตั้งเป็น Automatic นะคะ แล้วก็ Display ตัวนี้เลือกเป็น หน้าจอของเรานะคะที่มีอยู่นะคะ อันนี้ก็คือหน้าจอของเรานะคะ Capture Cursor ก็คือเราต้องการจะให้โชว์ Cursor ในหน้าจอด้วยนะคะ ให้กดโอเค โหไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ อันนี้เมาส์ ตอนสังเกตว่าเราจะมีรูปตานะคะ ตาก็คือการแสดงผล ถ้าเราปิดส่วนไหนมันจะไม่แสดงผลในตัวที่เราไลฟ์หรือว่าเรา record หน้าจอหรือบันทึกหน้าจอนะคะ ให้เราปิดรูปตา มันก็จะปิดหน้าจอการแสดงนั้นนะคะ ถ้าปิดเสียง ซาวมันก็จะไม่มีเสียงนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ถ้าเราปิดคาบาวมันก็จะไม่โชว์หน้าจอเกมนะคะ โอเคค่ะ ถัดมานะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Audio Mix นะคะ เราสามารถเลือกเสียงแล้วก็จัดการเสียงทั้งเสียงไมค์แล้วก็เสียงเกมได้ เราสามารถปิดเสียงได้จาก รูปโทรโข่งตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ ปิดเสียงเกมนะคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นสีเทา แล้วก็ ลำโพงก็จะเป็นสีแดงนะคะ นี่คือปิดเสียงเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราปิดเสียงตัวนี้มันจะไม่ออกไลฟ์นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นส่วนของ Control นะคะ Control ปุ่มแรกก็คือปุ่ม Start Stream นะคะ เวลาที่เราจะทำการ Live Stream แล้วก็กดปุ่ม Start Stream ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ อีกปุ่มหนึ่งก็คือ Manage Broadcast ก็คือในการตั้งค่านะคะ ตั้งค่าในการ Broadcast ของเกมนะคะ ตั้งชื่อหัวข้อเกมนะคะ ที่เราจะ ทำการไลฟ์นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ privacy นะคะ ตัวนี้ถ้าทำการตั้งค่าครั้งแรก หรือ ไม่ว่าจะเป็นในการตั้งค่าเกมนะคะ เราจะต้องเลือกเป็น unlist หรือว่าเป็น private ก่อน เพื่อที่เราจะต้องมากำหนดหัวข้ออื่นๆ เพิ่มเติมภายหลัง ถ้าเราใช้ OBS ในการกำหนดนะคะ แล้วก็ Catalog ก็เป็นเกมนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ย select ไฟล์ก็คือไฟล์ที่เราจะทำการตั้งไลฟ์นะคะ อย่างเช่นหัวข้อทำการ test นะคะ test game ทดสอบ 1 ตัวนี้ privacy นะคะอันนี้เลือกเป็น private ก่อน แล้วก็ catalog เป็นเกมนะคะ ถ้าเป็นหัวข้ออื่นสามารถเลือกได้เลยนะคะ หัวข้อถัดมาก็คือไฟล์วิดีโอนี้หรือไฟล์ไลฟ์เนี้ยเป็นเกี่ยวกับเด็กไหม อันนี้นะคะ อันนี้ตอบ no นะคะ แล้วก็ select ไฟล์ก็คือเลือกไฟล์ที่เราจะเป็นหน้าสกรีน แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราตั้งค่ามารูปหนึ่งนะคะ ถัดมาเราก็ create ได้เลยตัวนี้ที่เป็น additional setting นะคะ เราไม่ต้องตั้งค่าอื่นนะคะ ก็เลือกเป็น create broadcast ได้เลย พอเรา manage broadcast เสร็จแล้วนะคะ เรากดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวข้อ select existing broadcast อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะ ทำการ live stream หรือทำการแก้ไขภายหลังนะคะ เราสามารถเปิด OBS Studio ขึ้นมานะคะ จากหัวข้อนี้ได้ เพื่อจะมาตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ หัวข้อถัดมานะคะ หัวข้อ Start Record นะคะ ก็คือปุ่มบันทึกหน้าจอนะคะ ปุ่มถัดมา Start Virtual Camera ก็คือเปิดกล้อง หัวข้อถัดมาคือ Studio Mode นะคะ ฝั่งซ้ายก็คือหน้าจอของเรานะคะ ฝั่งขวาก็คือหน้าจอที่ทำการไลฟ์ซึ่งตัวอย่างตัวนี้จะ add source ในส่วนของตัวการ์ตูนเพิ่มขึ้นมา เรามีรูปการ์ตูนหนึ่งรูปนะคะ อยู่ฝั่งขวา เดี๋ยวย้ายมาฝั่งขวาล่างแล้วกันเนาะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้แสดงรูปการ์ตูนไปยังหน้าไลฟ์ของผู้ชม เราทำการดึง Image ขึ้นมาแล้วนะคะ เราต้องการที่จะแสดงฝั่งซ้ายก็คือเราเห็นหน้าจอก่อน ก่อนที่จะให้ผู้ชมเห็น การกดปุ่ม transition เพื่อจะส่งไปให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ เห็นหน้าจอกดปุ่ม transition ได้เลย เราก็จะเห็นตัวการ์ตูนนะคะ น้องลิงไปอยู่ฝั่งขวา ก็คือผู้ชมในหน้าไลฟ์เราจะเห็นฝั่งขวาเหมือนกับเราแล้วนะคะ ถ้าเราจะต้องการจะเอาออกนะคะ เราก็ติ๊กรูปตานะคะ ในส่วนของที่เป็น image หรือสิ่งที่เราต้องการจะนำออกจากไลฟ์ ในรอบระยะเวลานั้น แล้วก็กด transition ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือฝั่งไลฟ์แล้วก็จะเห็นเหมือนกันกับเราแล้วนะคะ ถัดมานะคะ ท้ายคลิปวันนี้เรามีพิเศษก็คือการเพิ่มนะคะแชทบน YouTube นะคะทำวิธียังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เข้าไปที่ Streamlab โอเค เราล็อกอินมาที่ Streamlab เรียบร้อยแล้ว เรามาที่หัวข้อ Chat Box ใช่ไหมคะ มันจะมีในส่วนของ Browse Theme นะคะ เราสามารถที่จะไปเลือกธีมแชทหรือว่าธีม หน้าจอนะคะที่เราต้องการอยากให้แสดง มันจะมีทั้งแบบ Ultra ก็คือเสียเงิน แล้วก็แบบที่เป็นแบบฟรีนะคะหัวข้อธีมที่ Ruby เลือกเป็นจะเป็น Draw Widget นะคะ ตัวนี้ Draw Widget พอติดตั้งแล้วนะคะสไตล์ตัวนี้มันก็จะมีการเลือกให้ box box ก็คือเป็นกล่อง เป็นกล่องหัวข้อตัวนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างแพลตฟอร์มนะคะ เลือกเป็น Twitch แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งที่เป็น ผู้จัดการนะคะ มี Subscribe นะคะ มี Turbo นะคะ มี Prime นะคะ มี Bit มี Sub มี Gift มีหัวจงหัวใจ มีอันนี้มีให้หมดเลยนะคะสำหรับธีมนี้ ด้านล่างนะคะ มันก็จะมีการจัดการในส่วนของ Chat Delay นะคะ อันนี้ Ruby เลือกเป็น 0 นะคะ มีการซ่อน Message ก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากที่โชว์ Message ปัจจุบันเสร็จแล้วจะซ่อน Message นี้หลังจาก 30 วินะคะ ก็มีตั้งค่าไว้ตรงนี้ Chat Notify นะคะ ตัวนี้ปิดไว้ หมายถึงว่าเป็นเสียงนะคะ เสียงแชท แต่สิ่งที่สำคัญนะคะบี้ที่จะพูดถึง จะมีส่วนที่เป็น part ของ Coding เล็กน้อยนะคะ coding เล็กน้อย เพราะตอนที่เวลาที่เราดาวน์โหลด browse ตัวเนี้ยธีมมา มันจะมีในส่วนของโค้ดที่เราจะต้องมีการแก้ไขนะคะ เพื่ออะไรเอ่ย เพื่อที่จะให้ตรงตามที่เราต้องการมากที่สุดนะคะ หรือเราสามารถใช้ตามที่ธีมที่เราดาวน์โหลดมาก็ได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้า Ruby ใช้ธีมมีการแก้ไขโค้ดเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ จะมี mark แล้วก็เพิ่มแค่บางส่วนนะคะ ซึ่ง Ruby จะมีแก้ไขอยู่แค่บางส่วนนะคะ มีแค่บางจุดเท่านั้นนะคะแถบของ HTML นะคะ Ruby ไม่มีเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ CSS นะคะ มีเปลี่ยนส่วนที่เป็น background นะคะ background จากธีมตัวนี้ Ruby mark ออกนะคะ แล้วก็ตัว opacity นะคะ opacity ก็คือ background ที่จะให้มีขนาดที่จางลงหรือว่าสีเข้มขึ้นนะคะ อันนี้ mark ออกเหมือนกันนะคะ จะไม่ได้แสดง ส่วนด้านล่างนะคะ กรอบที่ธีมเขามีให้นะคะ เขาจะมีกรอบมาให้ ซึ่ง Ruby จะไม่เอากรอบก็คือจะ mark ชุดนี้ออกนะคะ การ mark ที่เป็น CSS ก็คือใช้ slash ดอกจัน อันนี้คือการเปิดโค้ด มันจะมีสีนะคะ ถ้าปิดโค้ดจะต้องใส่ slash ดอกจัน แล้วก็ปิดหลังด้วยดอกจัน แล้วก็ slash อันนี้ปิดโค้ด1บรรทัดนะคะ opacity อันนี้ Ruby ก็ปิดนะคะ แล้วก็ background ตัวเนี้ยสีก็ปิดเหมือนกันนะคะ ฝั่งที่เป็น JS ตัวนี้จะไม่ได้แก้ไขอะไรนะคะ จะมีแก้ไขเฉพาะฝั่งที่เป็น CSS อันนี้ก็จะเป็น draw widget นะคะ draw widget draw widget นะคะ เราก็ติดตั้งได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นฟรีธีมที่จะแสดงจริงๆ อันนี้เวลาเรา Subscribe หรือว่ามีการ donate นะคะ แล้วก็มีแชทจะเป็นแสดงกรอบแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครต้องการที่จะเลือกนะคะตัว widget เข้ามาแล้วก็แสดงแบบนี้เลยก็คือเราไม่ต้องแก้ไขอะไร เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สำหรับ OBS ในปี 2025 นะคะในการ setup ก็จะมีหลายส่วนนะคะที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียด detail นะคะ ตั้งแต่ในส่วนของ Code Encoder AV1 เราก็ยังไม่ได้พูดถึงนะคะ แล้วก็ AV9 ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ณปัจจุบันถ้าใครใช้ซีรีส์ NVIDIA 4050 ขึ้นไปตัวเนี้ยก็จะมี support ในส่วนของ AV1 เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ AV1 ได้ AV1 เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ภาพเราเสถียรขึ้นนะคะ ตอน live stream หรือว่าในการ Record นะคะยังก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วขอบคุณผู้ชมทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอะไรมีสาระดีๆยังไง Comment กันมาได้นะคะ เดี๋ยวจัดหามาให้แน่นอน วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ